คุณจะลืมใครก็ลืมได้แต่คุณต้องไม่ลืมปฏิบัติอันความเหมาะสมแก่ผู้ที่ให้โอกาสและบริษัท โดยเฉพาะคนที่คอยผลักดันคุณ มันคนคนนี้ไม่ใช่เศษเดนไม่ใช่เหลือเดนของใคร ไม่ได้อยากได้อะไร ลูกอมสักหนึ่งเม็ด ชมพูยังไม่หยิบติดกระเป๋ามาจากฟิลิปปินส์มาให้พี่ณวัฒน์ครับชมพูขอบคุณที่ส่งชมพูไปบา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 อันนี้เป็นของฝากจากฟิลิปปินส์ เสื้อยืด ริมถนนสักตัวหนึ่ง พวงมาลัยสักอะไรนะพวงกุญแจสักพวงหนึ่งที่ airport ไม่มี ไม่มีใครเคยมีเลยทุกคน เราเป็นผู้ให้ เราเป็นผู้ผลัก แต่เขาซื้อมาฝากช่างแต่งหน้าได้ช่างทำผมได้ฝากเพื่อนได้ไอ้นู่นฝากผมมองอยู่ผมเห็นแต่ผมไม่มี ปากพูดได้ว่ารักป๊าป๊า รักตลอดเวลาไม่เคยเปลี่ยนแปลงแต่ ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน ถ้าผลงานคุณไม่เคยมีอะไรที่แสดงถึงความรัก ต่อให้พูดรักสักร้อยครั้ง ผมก็ไม่รู้สึกอะไร ชมพูบอกว่าชมพูเป็นเด็กดีชมพูรักผมผมก็ happy นะแต่บางอย่างผมจะบอกว่าบางทีชมพูก็ไม่ได้สนใจ คำพูดกับการกระทำบางทีมันก็ไม่เข้าใจว่ามันจะย้อนแย้งกันไหม
หลังจากที่ชมพูอทิตานะคะรองอันดับ ห้า มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง หรือว่าหนึ่งในสี่สาวงามที่ได้ออกมาไลฟ์สดร่ำไห้สำนึกผิดไปเมื่อวานนี้ หลังจากที่บอสณวัฒน์ อิสรไกรศีลบอสใหญ่แห่งมิสแกรนด์ออกมาไลฟ์แฉไม่ยั้งพฤติกรรมโพสต์ทวิตเตอร์ทำให้องค์กรเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียง พร้อมยังจับได้ว่านางงามสามคนนี้นะคะจับกลุ่มนินทานางงามรุ่นพี่อย่างโกโก้อารยาผู้จัดการกองอีกด้วย
หนูคิดว่าเดี๋ยวพี่วัดน่าจะได้เห็นคลิปนี้ก็อยากให้พี่วัดรู้นะคะว่า หนูยังเป็นลูกสาวคนเดิมที่พี่ณวัฒน์เคยให้โอกาสเคยเมตตาเคยเอ็นดูยังเป็น พนักงานขององค์กรที่พร้อมจะทำงานเสมอ เป็นเด็กคนเดิมที่ จำได้เสมอว่า ทุกครั้งที่พี่วัดหยิบยื่นโอกาสมาให้ สิ่งที่ชมพูคิดคือชมพูไม่เคยคิดจะปล่อยโอกาสนั้นให้หลุดมือไปเลย แล้วก็ อยากจะทำทุกโอกาสที่ได้รับเนี่ยออกมาให้ดีที่สุดและ ที่ผ่านมาชมพูก็พยายามอย่างสุดความสามารถในการที่จะทำหน้าที่ในโอกาสที่ตัวเองได้รับมาเสมอ ค่ะ ไม่มีอะไรนอกจากนอกจากคำขอโทษที่อยากจะบอกพี่วัดในวันนี้ และคิดว่าเมื่อมีโอกาสได้เข้าไปพบพี่วัดได้เข้าไปคุยกันหนูคิดว่าพี่วัดน่าจะสัมผัสถึงความจริงใจที่หนูมีแล้วก็คำขอโทษที่หนูมอบให้พี่วัดได้ค่ะ ก็ต้องพูดตรงๆว่าตอนนี้หนู หนูไม่ หนูตัดตัวเองออกจากการคอมเมนต์หรือสิ่งต่างๆจากสังคมนะคะ ก็นั่นแหละ หนูพยายามที่จะไม่ไม่ไม่ดู เพราะว่าหนูโฟกัสแค่พี่วัดเท่านั้นแหละ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้หนู หนูได้รับมันแล้วก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ จริงๆ สิ่งที่อยากจะบอกในไลฟ์นี้ก็แค่นี้เอง เท่านั้นเลย วันนี้ปักตะกร้าแล้วนะคะ แล้วก็จะมาทำหน้าที่จะมาพิสูจน์ตัวเองให้เห็นว่าวันนี้หนูมาทำงาน หนูไม่อยากปล่อยเวลา ไม่อยากมานั่งกลัว โดยที่แบบทิ้งเวลาให้มันเปล่าประโยชน์ นี่ค่ะ วันนี้หนูก็มาขายของช่วยพี่วัดด้วยนะคะ ฝากทุกคนที่อยากจะเป็นกำลังใจให้หนูช่วยอุดหนุน แล้วก็สนับสนุนผลิตภัณฑ์ของบริษัทด้วย จากเนี้ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หนูก็โอเคค่ะ แล้วก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้มันดีที่สุด ทุกคนคะ ชมพูไม่เคยมีความคิดที่จะคิดลบคิดร้ายอะไรต่อองค์กรเลย มันไม่เคยมีอยู่ในหัวเลย แต่เอาเถอะเพราะว่าสิ่งที่ภูที่ที่ชมพูตั้งใจอ่ะ คือชมพูอยาก ตอนนี้ไม่ไม่ได้แคร์อะไรเลย นอกจากแคร์ความรู้สึกของพี่ณวัฒน์คนเดียว เพราะชมพูไม่สบายใจเลยกับการที่ชมพูได้ยิน ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะ มันทำให้ มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาผิดหวัง หนูบอกเลยนะคะ พี่วัดว่าพี่วัดจะไม่จะไม่มีทางผิดหวัง เพราะชมพูสิ่งที่มันเกิดขึ้น ชมพูขอโทษจริง ๆ อันนี้อันนี้จากใจเลยเพราะว่าชมพูไม่สบายใจกับทุกๆอย่างที่เกิดที่เกิดขึ้นตอนนี้ แล้วชมพูคิดว่าถ้าหากชมพูได้มีโอกาสเข้าไปคุยกับพี่วัด มันจะมีอีกหลาย ๆ เรื่องที่ที่ที่ชมพูจะได้คุยค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือแบบแค่อยากขอโทษผ่านสื่อแค่นั้นเอง
โดยเมื่อย้อนกลับไปนะคะบอสณวัฒน์ค่ะได้พูดถึงสาวชมพูเอาไว้ว่าชมพูก็ใจร้ายเกินไป ปีใหม่ขนมสักชิ้นไม่เคยซื้อให้พี่เลย ไม่เคยอยากกินของใครแต่น้ำใจคืออะไรมิสเตอร์โดนัทสักชิ้นยังไม่เคยซื้อให้พี่เลย มันเป็นคลื่นใต้น้ำมาตลอดรู้ว่าไม่พอใจ รู้ว่าห้ามไม่ให้ไปไม่ happy รู้ว่าอยากขึ้นคอนเสิร์ตชาลอตแล้วมีความสามารถไหมล่ะและอีกหนึ่งช็อตนะคะที่บอกว่าชมพูผมเอ็นดูมากนะ จัดงานวันเกิดให้ผมขาดทุนเท่าไหร่ คุณมีแต่ได้กับได้ เอฟ ซี เอาเงินเอาทองกระเป๋าไปให้แต่คุณมีแต่ได้ผมได้อะไร ผมจัดให้เพราะว่ารู้ว่าคุณน่ะจะได้ของเยอะแต่ก็ซึ้งใจไม่เซ็นหรอกจ้าเก่งทวิตแต่ไม่เก่งรับผิดชอบ เราเกิดมาเป็นทาสคุณหรอก่อนที่สาวชมพูนะคะจะออกมาโพสต์ข้อความร่ายยาวขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จนมาถึงวันที่ต้องขอโทษบอสณวัฒน์นะคะอีกครั้งทั้งน้ำตาผ่านโซเชียลของตัวเองทั้งนี้นะคะล่าสุดนอกจากบอสณวัฒน์ค่ะจะออกมาไลฟ์สดนะคะพูดถึงสี่สาวมาริมาหนูดีชมพูแล้วก็ทีน่าที่จะไม่ได้มาร่วมงานเปิดตัวมงกุฎมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม ทั้ง สิบ มงกุฎหลังกรรมการบริหารบริษัทลงมติลงโทษปมทำให้บริษัทเสียหายแล้ว
ขึ้นครับ ผมขออธิบายนิดนึงนะจะได้จบสิ้นทั้งหมดทั้งปวงนะครับ คนชอบถามว่า top สิบ มาครบไหมพรุ่งนี้มาไม่ครบครับ ชัดๆนะครับเอาให้มันเข้าใจกันตรงกัน คนที่ไม่ได้มาก็คือสี่คนนั้น ไม่ว่าจะเป็นมาริมาหนูดี ทีน่าและก็ชมพูครับ เพราะว่าเป็นเรื่องของคณะกรรมการบริหารบริษัทลงมติ นะครับผมขอผ่อนปรนต้องพูดให้เข้าใจนิดนึงก่อนนะครับว่าการทำงานบริษัทมันไม่เรื่องของการให้อภัยหรือการเรื่องงอนมันเป็นเรื่องแบบความรู้สึกส่วนตัว แต่ว่าการทำงานของบริษัทเนี่ยเมื่อมันมีอะไรที่ผิดพลาด แล้วก็ไม่เหมาะสมทางบริษัทจำเป็นจะต้องมีการลงโทษ นะอันนี้ต้องยอมรับสภาพ เราไม่พูดถึงเรื่องเก่าๆและเราไม่อยากเท้าความ เรื่องเดิมๆ แต่ขอยืนยันอีกครั้งหนึ่ง ว่าสิ่งที่บริษัทเสียหายนั่นก็คือชื่อเสียง และการที่ถูก แฟนคลับ นะฮะที่คนเหล่านั้นเนี่ยได้ทวิตขึ้นมาทำให้แฟนคลับเนี่ยเห็นตาเห็นพ้องต้องกันแล้วก็ไปถล่ม ผู้เข้าประกวดถล่มผมถล่มบริษัท ถล่ม ไลฟ์ที่แชมป์กำลังไลฟ์อยู่ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสม แล้วมันไม่เคยมีปรากฏการณ์แบบนี้มาก่อน แล้วก็หลายๆคนก็อาจจะบอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ในขณะเดียวกัน คนที่ทำงานด้วยไม่ว่าจะเป็นคุณพงษ์ก็ทวิต ออกมาชัดเจนว่ามันคือเรื่องอะไร แล้วมันก็เกิดขึ้นในจังหวะชั่วโมงเดียวกัน แล้วมันส่งผลกระทบ เมื่อส่งผลกระทบแล้วเนี่ยมันมีสองสิ่งที่บริษัทจำเป็นต้องพิจารณาคือหนึ่ง คนที่เป็นต้นเหตุมิได้ทำอะไรให้ดีขึ้น กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะฮะ อย่างที่สอง บริษัทเนี่ย ยกโทษในระดับหนึ่งคือ ไม่ลงโทษในครั้งที่ทำนี้ แต่บริษัทเนี่ยออกจดหมายด่วนในวันที่สามสิบ เนื้อความในจดหมายมีแค่สี่บรรทัด นะฮะก็คือ ไม่อนุญาต ให้โพสต์ให้ทวิตให้ใช้ข้อความใดๆหรือรีทวิต ที่ส่อเสียด นะฮะหรือก่อให้เกิดปัญหากับบริษัทอีก หมายถึงในอนาคต หากถ้ามีอีก จะพิจารณาในการลงโทษหมายความว่าครั้งนี้ให้มันจบไปไม่มีอะไร บริษัทคาดหวังว่าเมื่อโยนลงไปในกลุ่ม จะ auto sign กลับมา
บอสณวัฒน์นะคะยังออกมาพูดระบายความในใจพร้อมทั้งพูดถึงสาวชมพูอทิตาโดยบอกว่าจะลืมใครก็ลืมได้แต่คุณต้องไม่ลืมปฏิบัติอันความเหมาะสมกับผู้ที่ให้โอกาสและก็บริษัทโดยเฉพาะคนที่ผลักดันคุณไม่อยากได้อะไรลูกอมสักเม็ดชมพูยังไม่หยิบติดกระเป๋าจากฟิลิปปินส์มาให้พี่ณวัฒน์คะขอบคุณที่ส่งชมพูไปบาบาบาอันนี้เป็นของฝากจากฟิลิปปินส์เสื้อยืดริมถนนสักตัวหนึ่งพวงกุญแจสักพวงที่แอร์พอร์ตไม่มีไม่เคยมีใครมีเลยทุกคนมาริมาก็ไม่มีแต่เขาซื้อมาฝากช่างแต่งหน้าช่างทำผมได้ฝากเพื่อนได้ผมมองอยู่ผมเห็นแต่ผมไม่มีนี่คือความจริงถ้าไม่จริงเอามาแชร์กันเลยนี่คือเรื่องที่ผมเจอมันจุกอก นอกจากนี้นะคะบอสณวัฒน์เนี่ยยังได้ออกมาเผยว่าน้อยใจและก็เสียใจที่สาวชมพูอทิตาเนี่ยไม่อ่านไลน์บอสเลยตั้งแต่ไปประกวด Face of Beauty International สองพันยี่สิบสาม ที่ฟิลิปปินส์พอกลับมาไทยนะไม่มีแม้กระทั่งไปสวัสดีบอส
คุณจะลืมใครก็ลืมได้แต่คุณต้องไม่ลืมปฏิบัติอันความเหมาะสมแก่ผู้ที่ให้โอกาสและบริษัท โดยเฉพาะคนที่คอยผลักดันคุณ มันคนคนนี้ไม่ใช่เศษเดนไม่ใช่เหลือเดนของใคร ไม่ได้อยากได้อะไร ลูกอมสักหนึ่งเม็ด ชมพูยังไม่หยิบติดกระเป๋ามาจากฟิลิปปินส์มาให้พี่ณวัฒน์ครับชมพูขอบคุณที่ส่งชมพูไปบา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 อันนี้เป็นของฝากจากฟิลิปปินส์ เสื้อยืด ริมถนนสักตัวหนึ่ง พวงมาลัยสักอะไรนะพวงกุญแจสักพวงหนึ่งที่ airport ไม่มี ไม่มีใครเคยมีเลยทุกคน ทุกคน มาริมาก็ไม่มี เราเป็นผู้ให้ เราเป็นผู้ผลัก แต่เขาซื้อมาฝากช่างแต่งหน้าได้ช่างทำผมได้ฝากเพื่อนได้ไอ้นู่นฝากผมมองอยู่ผมเห็นแต่ผมไม่มี ผมไม่มี เพราะฉะนั้นเรื่องน้ำใจต้องไปฝึกกัน ปากพูดได้ว่ารักป๊าป๊า รักตลอดเวลาไม่เคยเปลี่ยนแปลงแต่ ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน ถ้าผลงานคุณไม่เคยมีอะไรที่แสดงถึงความรัก ต่อให้พูดรักสักร้อยครั้ง ผมก็ไม่รู้สึกอะไร นี่คือความจริง ถ้าไม่จริงมาแฉกันได้ ผมอาจจะไม่ใช่เป็นเพราะเขานิสัยไม่ดีแต่อาจจะเป็นเพราะความเคยชินว่า ฉันมีหน้าที่เอาได้อย่างเดียว ฉันจะไม่ได้ take care ใคร แม้กระทั่งคนที่สำคัญที่สุดของคุณผู้ที่ให้อีกหนึ่งชีวิตบนเส้นทางนี้ นี่คือความในใจที่ผมเก็บไว้นานแสนนาน ทุกๆคนที่ผมส่งออกไป ถ้าจำไม่ผิด มีไฮดี้ให้อะไรสักอย่างที่มาจาก อียิปต์ ในรุ่นนี้ แต่ที่แน่ๆที่ผมพูดนี้คือเรื่องที่ผม เจอ แล้วมันจุก มันจุกอก นะฮะและเป็นประเพณีผมก่อนขึ้นเวทีสมมุติประกวดคืนนี้ ประมาณสักสมมุติประกวดสองทุ่ม หนึ่งทุ่มผมจะส่งเมสเสจสุดท้ายไป ขอให้ชมพูประกวดอย่างมีความสุขไม่ต้องเครียด ทำให้ดีที่สุดเท่านั้นพอครับตึ๊ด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 จะมีการอวยพรแบบนี้ทุกคน เป็นธรรมเนียมผม เหตุการณ์เกิดขึ้นกับชมพูชมพูบอกว่าชมพูเป็นเด็กดีชมพูรักผมผมก็ happy นะแต่บางอย่างผมจะบอกว่าบางทีชมพูก็ไม่ได้สนใจ คำพูดกับการกระทำบางทีมันก็ไม่เข้าใจว่ามันจะย้อนแย้งกันไหม วันที่ชมพูจะขึ้น Face of Beauty ตอนกลางคืนผมส่ง message ไปก่อนขึ้นประกวด Beauty ไม่ได้อ่านเอาโทษทีไม่ใช่ Beauty ชมพูชมพูไม่ได้อ่านไลน์ผม ที่ Face of Beauty วันที่ประกวดคืนนั้นไม่ได้อ่านไม่เป็นไร ผมนึกว่าน้องน้องอาจจะไปเตรียมตัว standby หลังเวทีแล้วอาจจะยุ่ง ผมก็นึกว่าเดี๋ยวลงมาก็คงจะดู <coughs> ก็ไม่ได้อ่านไม่ได้ดู ผมก็เอ๊ะวันรุ่งขึ้น ก็ยังไม่ได้ดู นะวันต่อไปก็ไม่ได้ดู จนเขาไปทงไปเที่ยวกับเพื่อนฝูงไปไหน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 อะไรเสร็จ ไม่ได้ดู จน เอ๊ะจำได้ไหมแชมป์บิวตี้เอ้ย ชม ชมพูอยู่ฟิลิปปินส์ต่ออีกหลายวันเนาะสามสี่วัน ประมาณสามสี่วันก็ยังไม่ได้ดู จนกลับมาถึงกรุงเทพผมโทรบอกคุณแวน ซึ่งไปรอรับ ชมพูที่สนามบินสุวรรณภูมิกับแชมป์ ผมบอกว่า ฝากบอกชมพูด้วยให้อ่านไลน์คุณณวัฒน์ด้วย <coughs> ผมพูดตรงๆนะครับผมเป็นผู้ใหญ่ แล้วผมโตผมอยู่ในตำแหน่งนี้เวลาผมส่งไลน์อะไรไปเนี่ยมันจำเป็นอย่างยิ่งที่ลูกน้องหรือคนใต้บังคับบัญชาต้องอ่าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจำเป็นหรือไม่จำเป็น ผมเคยเป็นลูกจ้างช่องสามมาก่อนคุณประวิตรมาลีนนท์ถ้าไลน์อะไรมาหาผมนี่คือมันจะต้องอ่านและตอบทันทีทุกครั้งต้องไม่เกินห้านาทีต้องตั้ง alert และต้องปักหมุดเอาไว้เลยว่านี่คือไลน์ของผู้ใหญ่ แต่สี่วันผ่านไปปราศจากการอ่านและการตอบรับ ลงจากเวทีไม่คิดจะ message อะไรมาหาผมถ้าคิดจะ message มันต้องเห็นไลน์ผมไม่คือไม่สนใจผมเลย <coughs> จนผมรู้สึกแย่ผมเลยบอกแวนว่า ไปรับ ชมพูแล้วช่วยกระซิบบอกชมพูว่าพี่ส่งไลน์ไป ให้ขวัญและกำลังใจก่อนขึ้นเวทีจนป่านชนี้ยังไม่เปิดไลน์พี่อ่าน และประกวดเสร็จก็ไม่มีอัปเดตอะไรเลยกับพี่ เอาบอกตรงๆว่าน้อยใจและเสียใจ จนคืนนั้นบิวตี้มาถึงเอ้ยไม่ใช่บิวตี้กลับมาจาก Face of Beauty ชมพูกลับมาถึง airport ประมาณสักห้าทุ่มมั้ง น้องส่งกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ตอนตีสองกว่า ขอโทษพอดีแบบ ลืมแล้วก็ที่นั่นแบบพอดียุ่งยุ่งอยู่ก็จะสารพัดสารเพอะเหตุผล ยุ่งยุ่งอยู่ Wi-Fi บางทีก็มีปัญหาไม่ ทำไมแต่ก่อนเราคุยกันได้แล้วคุณก็ฟิลิปปินส์ Wi-Fi ที่ไหนก็มี มั่นใจสถานที่ประกวดมี โรงแรมมีทุกที่มี อ้างเหตุผลเพียงแค่พอดียุ่งยุ่งอยู่แล้วที่นู่น Wi-Fi ก็หายากผมไม่เชื่อหรอกครับเพราะว่าลูกน้องผมติดต่อคุณได้ทุกครั้ง
ซึ่งจากคลิปที่บอสณวัฒน์เนี่ยได้ออกมาแฉซ้ำนะคะขยี้ต่อต่างมีแฟนนางงามเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชมพูเอ้ยหนูจะรอดไหมเป็นบทเรียนนะคะบอสเก็บรายละเอียดทุกอย่างเลย รู้สึกบอสน้อยใจชมพูที่สุดคงรักแล้วก็เอ็นดูมากบอสเอ็นดูชมพูมากๆเลยในสิบคนโดนหนักกว่าเพื่อนเพราะว่าเอ็นดูสุดโอ้โหแรงมากนะบทเรียนนะคะดูออกว่าบอสเนี่ยเอ็นดูชมพูดูออกเลยว่าคนนี้แหละจี๊ดจี๊ดสุดในกลุ่มจำได้เลยตอนชมพูประกวดบอสกำลังไลฟ์กำลังประกาศผลบอสลุ้นมากตื่นเต้นมากคอยถามตลอดว่าใครได้และอีกหนึ่งข้อความนะคะที่บอกว่าบอสใส่ใจทุกอย่างใส่ใจทุกรายละเอียดมีบอสแบบนี้เราคงรักมากนะจะรีบตอบเลยและชมพูคือแบบจุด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  ก็ไม่รู้ว่าทางด้านสาวชมพูอทิตานะคะจะออกมาชี้แจงอะไรเพิ่มเติมไหมยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปทาง TOP DARA เท่านั้นค่ะถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ